สาธุ โข ปณฺฑิโต นามะ ชื่อว่าบัณฑิตย่อมทำประโยชน์ให้สำเร็จได้แล บัณฑิตหมายถึงผู้ที่มีความรอบรู้และมีปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ผู้ที่เป็นบัณฑิตย่อมรู้จักแยกแยะ ว่าอะไรคือทางแห่งความเสื่อม และอะไรคือทางแห่งความเจริญ มีความรู้ในศิลปะวิทยาต่างๆ ที่จำเป็นต่อการประกอบสัมมาชีพอย่างสุจริต และยังรู้จักวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างมีเหตุผล บัณฑิตจะรู้ชัดว่าสิ่งใดดีหรือชั่ว สิ่งใดเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ จากนั้นจึงเลือกละเว้นสิ่งที่ไม่ดี และยึดมั่นทำในสิ่งที่ดี ละเว้นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ แล้วหมั่นทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เขาดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรม ไม่ละเมิดศีลธรรม ไม่ฝ่าฝืนกฎหมาย เป็นผู้มีหลักยึดในชีวิตที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เป็นบัณฑิตจึงสามารถสร้างประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ทั้งต่อตนเองและสังคม เขาไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย ไม่ทำลายตนเองและผู้อื่น แต่กลับเป็นผู้ส่งเสริมความสงบ ความเรียบร้อย และความเจริญในทุกระดับของสังคม สังคมทั่วไปจึงปรารถนาบัณฑิต เพราะบัณฑิตคือกำลังสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติไปในทางที่ดี เมื่อเกิดปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องของบ้านเมือง ผู้ที่สามารถมองเห็นรากเหง้าของปัญหา และหาทางแก้ไขอย่างถูกต้องได้ ก็คือผู้ที่มีคุณสมบัติของบัณฑิตนั่นเอง การมีบัณฑิตในสังคมจึงเปรียบเสมือนการมีแสงสว่างในความมืด เพราะบัณฑิตคือผู้ชี้ทางถูกผิดดีชั่วอย่างชัดเจน เป็นผู้ที่นำพาสังคมให้หลุดพ้นจากความสับสนวุ่นวาย ไปสู่ความสงบสุขและความเจริญได้อย่างมั่นคง